สวัสดีครับผม จากตัวอย่างที่ผ่านไปก็จะเป็นแบบฝึกสำหรับใช้ Warm up ทักษะการ strumming แล้วก็การไล่สเกลไปพร้อมๆกันเพื่อฟื้นฟูกำลังนิ้วมือซ้าย แล้วก็สร้างทักษะความคุ้นชินของมือขวาในส่วนของการ strumming นะครับสำหรับแบบฝึกนี้ถ้าฝึกได้จนลึกซึ้งแล้วนะครับ ผู้ฝึกก็สามารถนำเอาไปปรับใช้กับเพลงที่ชื่นชอบได้ตามไอเดียของผู้เล่นเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจฝึกนะครับ ตั้งสายให้ตรงกับแอป Tuner แล้วก็มาดูวิธีการฝึกแล้วก็แนวความคิดกันได้เลยนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับในส่วนของ strumming pattern เนี่ยผมก็จะใช้คอร์ดที่เป็นคอร์ด C A minor D minor แล้วก็คอร์ด G อันนี้จะเป็นคอร์ด basic พื้นฐานสำหรับมือใหม่ที่สามารถฝึกตามกันได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของแนวความคิดนะครับ ในแบบฝึกนี้เราจะออกแบบให้สามารถตีจังหวะคอร์ดไปพร้อมกับการ warm up ในส่วนของการไล่สเกลโน้ต อันนี้ที่ผมเล่นเนี่ยก็คือโน้ตตัวซอนฟามีเรโดทีลาซอนนะครับ มันเป็นโน้ตที่อยู่ใน C major scale แต่ว่าเริ่มต้นที่โน้ตตัวซอนวิธีการไล่กลับเสียงสูงไปหาเสียงต่ำ อันนี้ก็จะใช้กับแต่ละคอร์ดเลยนะครับ ในส่วนของ strumming pattern สำหรับคนที่มีพื้นฐานการอ่านจังหวะ 4 สัดส่วนนะครับ strumming pattern มันก็จะมีกำหนดให้ดีด ลง ลงขึ้น ขึ้นลงแบบนี้ตามสัดส่วนที่กำหนดให้เล่นนะครับ ในจังหวะที่1เนี่ยเราก็จะเล่นในสัดส่วนที่นับ one and a ในจังหวะที่ 2 ก็คือ two เทคนิคการตบเพื่อหยุดสายเฉพาะในตำแหน่งที่กำหนดก็คือในสายที่ 5 กับสายที่ 4 นะครับ เราจะตบเอา pick ลงไปในระหว่างสายที่ 5 กับสายที่ 4 หรือว่าเอา pick ลงไปใต้สายที่ 4 ก็ได้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตบในจังหวะที่ 2 นะครับ แล้วก็ในสัดส่วนที่นับ e เราก็จะดีดขึ้น แล้วก็ดีดลงในสัดส่วนที่นับ and แบบนี้ ถ้าผู้ฝึกคนที่มีพื้นฐานอ่านจังหวะ4สัดส่วนนะครับ one and a two e and แบบนี้นะครับ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีพื้นฐานก็ฝึกท่องตามลงขึ้น แล้วก็ใช้เซนส์จดจำความสม่ำเสมอของจังหวะเป็นแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้น หยุดขึ้นลงแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานอ่าน4สัดส่วน เดี๋ยวผมจะไกด์วิธีการฝึกให้เป็น4รอบนะครับ ก็คือเอามือซ้ายเนี่ยอุดไว้ให้เสียงดีดแล้วบอดออกมาแบบนี้ไม่ต้องกดน้ำหนักนะครับ ถ้าเรากดมันจะมีเสียงแบบนี้ ถ้าเราปล่อยมันก็จะบอด เพื่อให้เราได้โฟกัสมือขวานั่นเอง แล้วก็ดีดตามลงไปแบบนี้ ลง ลงขึ้น หยุดขึ้นลง แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำวนซ้ำไปเรื่อยๆ ลง ลงขึ้น หยุดขึ้นลง ลง ลงขึ้น หยุดขึ้นลง ลงลงขึ้นหยุดขึ้นลง นะครับพอได้แล้วเราค่อยมาจับเป็นรูปคอร์ด C แล้วก็ดีดลงลงขึ้นหยุดขึ้นลงนะครับคอร์ด A minor ก็ดีดลงลงขึ้นหยุดขึ้นลงคอร์ด D minor ก็ลงลงขึ้นหยุดขึ้นลงคอร์ด D minor นะครับให้เรา อุด2สายนี้ไว้ด้วยนะครับคล้องนิ้วโป้ง ใครที่ไม่เคยทำแบบนี้ก็ลองฝึกดูนะครับเราจะได้วิธีการแล้วก็ทักษะใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ ลงลงขึ้นหยุดขึ้นลงแล้วก็คอร์ด G ลงลงขึ้นหยุดขึ้นลง trick นะครับแนวความคิดการเปลี่ยนคอร์ด D minor ไปหาคอร์ด G สังเกตนะครับว่านิ้วนางไม่ต้องยกออกเพราะว่ามันใช้ร่วมกันทั้ง2คอร์ดนะครับอย่างเช่นคอร์ด C ไปหา A minor เราก็ยกแค่นิ้วนางออกเห็นไหมครับมันก็จะได้ A minor ส่วนนิ้วกลางเราก็เลื่อนขึ้นไปหน่อยเพื่อให้นิ้วนางเนี่ยได้มีตำแหน่งกดให้ชิดกับเฟรตที่2นะครับสำหรับคอร์ด D เราจะยกทั้งหมดแต่ว่าเราไม่ต้องยกนิ้วออกสูงนะครับเพราะเราเปลี่ยนจาก A minor ไปคอร์ด D แล้วก็ D minor นะครับแล้วก็ยกนิ้วต่ำๆ แค่ขยับไปนิ้วละเส้นนะครับลองมองนิ้วตัวเองนะครับแล้วก็ลองเช็คดูว่านิ้วชี้มันอยู่ใกล้กับสาย 1 แค่นิดเดียวเองนะครับนิ้วนางกับนิ้วกลางนะครับก็ย้ายมาสาย 2 กับสาย 3 มันก็อยู่ใกล้กันแค่เส้นเดียวนะครับแล้วก็นิ้วนางเนี่ยมันก็จะกางออกมานิดนึง นิ้วโป้งเนี่ยเราจะประคอง มาตั้งแต่คอร์ด A นะครับคอร์ด A minor เนี่ยนิ้วโป้งเราคล้องสายที่ 6 ปล่อยสาย 5 เป็นเบสนะครับ พอมา D minor ปุ๊บแล้วก็เกี่ยวนิ้วโป้งไปหาสายที่ 5นะครับแล้วก็ 4 3 2 1 มันก็จะดัง แล้วก็ย้ายมาคอร์ด G ตามที่ผมแนะนำไปก็คือนิ้วนางไม่ต้องยกออก ก็จะได้คอร์ด G อันนี้ก็คือการเปลี่ยนคอร์ดแบบต่อเนื่องแล้วทำนองเมโลดี้ล่ะเรามาดูนะครับคอร์ด C ลงลงขึ้นหยุดขึ้นลงแล้วก็เราก็จะเอานิ้วก้อยเนี่ยเป็นนิ้วอิสระ กับนิ้วชี้นะครับ ซอนฟามีเลโดทีลาซอน เอาละครับแนวความคิดของเมโลดี้ทำนองในชุดคอร์ด C นะครับเราจะใช้นิ้วก้อยกับนิ้วชี้เป็นอิสระใครที่อ่านจังหวะ4สัดส่วนเป็นมันจะเป็นจังหวะที่3เป็นคาเบต2ชั้นนะครับก็คือ 3 e and a 4 e and a นะครับจังหวะคาเบต2ชั้นเนี่ยถ้าฝึกตามแนวปฏิบัติทางดนตรีเราจะตบจังหวะลงไปนับ 3 e ยกขึ้นมานับ and a 4 e and a นะครับอันนี้ก็คือจังหวะที่3กับจังหวะที่4ส่วนจังหวะที่1กับจังหวะที่2เราก็จะตบเท้าลงไปแล้วก็ นับจังหวะเป็น one and a two e and three e and a four e and a one and a two e and three e and a four e and a one อันนี้คือแนวการฝึกนะครับสำหรับวิธีปฏิบัติในเรื่องของการฝึกดนตรีตามหลักวิธีเพื่อให้เราพัฒนาได้ทุกส่วนของดนตรีนะครับก็คือการตบจับจังหวะการเข้าใจ4สัดส่วนเอามาฝึกปฏิบัติก็คือเล่นนั่นเองวิธีฝึกปฏิบัติก็คือ one and a two e and three e and a four And a one and a two e and แบบนี้นะครับ สังเกตว่าผมจะอธิบายด้วยการพูดท่องจังหวะไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ฝึกต้องการที่จะให้ได้ทักษะแบบเดียวกันกับที่ผมแนะนำก็คือเอาไปฝึกท่องให้ได้ด้วยนะครับ ตบจับจังหวะแล้วก็เล่น ในส่วนนี้เราจะต้องนำความเข้าใจเนี่ยมาฝึกสร้างทักษะทีละอย่างนะครับทำความเข้าใจไปทีละสัดส่วนแล้วค่อยเอามาเล่นรวมกันให้ได้แบบนี้สำหรับคอร์ด A minor พอเราเล่นไปแล้วนะครับ เราก็ มาดูว่านิ้วไหนที่มันเป็นนิ้วที่อิสระ แล้วก็นิ้วไหนที่กดค้าง มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คอร์ด A minor จับรูปคอร์ด A minor ไว้ นิ้วก้อยกับนิ้วชี้เป็นอิสระ ซอน ฟา มี แล้วก็เรเป็นนิ้วก้อยใช่ไหมครับ แล้วก็โด แล้วก็ที แล้วก็ลา สังเกตนะครับว่าโน้ตตัวลาเรากดอยู่ที่สายที่ 3 เฟสที่ 2 แบบนี้ เอาละครับ แล้วก็ปล่อยนิ้ว เห็นไหมครับว่าตรงคอร์ด A minor เราจะยกนิ้วชี้กับนิ้วก้อยออกเหมือนเดิม แต่ว่านิ้วนางเนี่ยที่เราจะเล่นในโน้ตตัวลาที่อยู่ในจังหวะที่ 4 สัดส่วน and เนี่ยเราก็ยังรออยู่นะครับ แล้วก็พอเราเล่นโน้ตตัวลาปุ๊บ พอตัวซอนปุ๊บเราก็ดีดขึ้นเป็นสายเปล่า แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด D minor เอาละครับ คอร์ด D minor ก็วิธีการเดียวกัน ให้สังเกตตรงจุดสีประจำตำแหน่งนิ้วนะครับ นิ้วชี้แทนสีเขียว นิ้วกลางแทนสีเหลือง นิ้วนางแทนสีแดง แล้วก็นิ้วก้อยจะแทนสีน้ำเงิน พอเราเล่นคอร์ด D minor นิ้วก้อยกับนิ้วชี้ที่เป็นอิสระ ตอนนี้สังเกตนะครับว่านิ้วชี้เรากดรออยู่ที่โน้ตตัวฟาที่เราจะได้เล่นในสัดส่วน E ของจังหวะที่ 3 แล้วก็เอานิ้วก้อยเล่นไปก่อนในสัดส่วนที่นับ 3 แล้วก็ยกขึ้นมาเป็น E เห็นไหมครับนิ้วชี้เรารออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมือใหม่หลายคนที่ผมเดาได้เลยว่าเวลาที่เล่นคอร์ดไปแล้ว จะยกนิ้วออกแล้วก็ไล่ อันนี้ผิดวิธีนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ผิด 100% แต่ว่ามันผิดจากหลักการที่ผมแนะนำในแนวความคิดก็คือเราไม่ต้องยกนิ้วออก เราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องยกนิ้วทุกนิ้วออก เพราะว่าการเตรียมนิ้วการบล็อกนิ้วเนี่ยมันช่วยให้การฝึกไล่สเกลเนี่ยมันราบรื่นแล้วก็ผิดพลาดน้อยกว่าการยกนิ้วออก เพราะว่าบางทีเราไม่ได้มีสมาธิในเรื่องของการจัดระเบียบนิ้ว นิ้วเราอาจจะกดมั่ว เราไม่ได้กำหนดเราอาจจะฟรีสไตล์ก็ได้นะครับ คราวนี้ถ้าการบล็อกนิ้วเนี่ยมันถูกกำหนดแล้วว่าเราจะต้องฝึกสร้างความคุ้นชินตรงเนี้ย นิ้วก้อย นิ้วชี้ สายเปล่า แล้วก็นิ้วนาง ก็นิ้วชี้ แล้วก็สายเปล่าแบบเนี้ย เห็นไหมครับว่ามันจะไล่จนจบสเกลของมันเนี่ย ตรงคอร์ด D เราจะยกนิ้วออกทีละนิ้วเรื่อยๆ ก็คือนิ้วก้อยเป็นอิสระ เฟสที่ 3 สังเกตการดีดลงขึ้นด้วยนะครับ จะดีดสลับกันไป ไม่ซ้ำ ไม่ใช่ดีดลงลงขึ้นขึ้นอะไรนี้นะครับ ก็คือลง ขึ้น ดูที่มือซ้ายด้วยนะครับ ยกนิ้วชี้ออกเป็นสายเปล่า แล้วก็เราก็มาสายที่ 2 ดีดขึ้น แล้วก็ยกนิ้ว นางออกนะครับ แล้วก็กดนิ้วชี้ลงไปในโน้ตตัวโด ปล่อยเป็นที่ตัวลาที่เรารออยู่ ลา แล้วก็ซอน แล้วก็มาคอร์ด G เห็นไหมครับ แนวความคิดนี้มันจะเป็นแบบฝึกสำหรับใช้ warm up เพื่อเพิ่มกำลังนิ้วนะครับ แล้วก็ให้เราเข้าใจแนวความคิดการจัดระเบียบนิ้วในการเล่นกีตาร์จะช่วยให้เราวางแผนการเล่นออกมาได้สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าเราจะเล่นกี่ครั้ง นิ้วเรามันก็จะถูกบล็อกอยู่ในตำแหน่งเดิมเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเรียกว่าเป็นแบบฝึกสำหรับ warm up การเล่นซ้ำๆเดิมๆในรูปแบบเดิมๆเพื่อให้เราดึงเอาศักยภาพที่เราได้จากแบบฝึกนั้นๆ กลับมานะครับ แบบฝึก warm up มันจะเป็นแบบฝึกตัวช่วยที่แบบว่าคนที่ฝึกเล่นกีตาร์ไปแล้วแล้วไม่ได้เล่นสัก 2-3 เดือนแล้วนิ้วมันไม่มีระเบียบหรือว่ามันไม่คุ้นชินเหมือนเดิม ให้เราดึงเอาแบบฝึกนี้มาช่วยนะครับ มาช่วยให้ทักษะเรากลับมาได้เหมือนเดิม ตรงคอร์ด G นิ้วที่อิสระก็จะเป็นนิ้วก้อย นิ้วชี้ นิ้ว แล้วก็นิ้วนางที่เรากดรอไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือโน้ตตัวเร แล้วก็โดก็คือนิ้วชี้ที่อิสระ นะครับ แล้วก็นิ้วชี้มาโน้ตตัวลา แล้วก็ซอน แล้วก็กลับมาคอร์ด C เอาละครับ บางอย่างผมก็อาจจะไม่ได้พูดตามลำดับขั้นแต่ว่าผมก็แนะนำไปหมดแล้วนะครับ สีประจำตำแหน่งนิ้วนะครับ แล้วก็การดีดไล่สเกลเนี่ยดีดลงขึ้นนะครับ ที่กำหนดวิธีการดีดด้วยนะฮะ แล้วก็มันจะมีโน้ตที่เป็นสีส้มๆนะครับ อันนี้ถ้าคนที่มีพื้นฐานก็จะเข้าใจดีเลยนะครับซอนก็คือ G F ก็คือฟา E ก็คือมี แล้วก็เรก็คือ D โดก็คือ C B ก็คือ T A ก็คือลา แล้วก็ G ก็คือซอน ภาพสัญลักษณ์ที่ออกเสียงเป็นชื่อตัวโน้ตนะครับ ดนตรีสากลไม่ว่าประเทศอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะออกเสียงโน้ตแบบนี้นะครับ เห็น C ออกเสียงเป็นโด แต่สำเนียงก็อาจจะแตกต่างจากคนไทยคำว่าโดเรมีไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่โน้ตดนตรีไทยนะครับ ก็คือการเรียกเป็นชื่อสากลนั่นเองนะครับโดเรมีเนี่ย แต่ว่าภาพสัญลักษณ์ทางสากลนะครับ ก็คือ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนคอร์ดที่อยู่ด้านบนก็คือคอร์ด C AM ก็คือ A minor นะครับ D minor แล้วก็คอร์ด G นะครับ จะสับสนตรงนี้นะครับ หลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะสับสนการเรียกชื่อโน้ตแล้วก็การเรียกชื่อคอร์ด บางคนเนี่ยเรียกชื่อโน้ตเรียกเป็น G F E D C B A G แบบนี้ไปเลยนะครับ ตามความเข้าใจและคิดว่าตัวเองถนัดเรียกแบบนี้ ลองปรับความคิดใหม่นะครับ เอาทักษะเพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่งก็คือออกเสียงให้เป็นชื่อของโน้ตแบบสากลไปเลยนะครับ ก็คือ G ก็คือซอนออกเสียงแบบนี้เวลาที่เราไปดูคลิปสอนของอาจารย์คนอื่นที่เป็นฝรั่งเป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีอะไรก็แล้วแต่นะครับพอเขาพูดภาษาที่เป็นดนตรีออกมาเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจแล้วก็สามารถนำเอาความเข้าใจเนี่ยมาเล่นตามพัฒนาฝีมือตัวเองได้ แบบไม่เจอทางตันนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับใครที่เล่นจนคล่องแล้วนะครับก็ไปซ้อมเล่นกับตัวอย่าง แล้วก็ผมใส่ backing track ที่เป็นจังหวะเสียงกลองเนี่ยไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้เป็นลิงก์นะครับสำหรับ Google Drive เอาไว้ดาวน์โหลดเอาไว้ฝึกเล่นในช่วงเวลาว่างๆได้เลยนะครับ แบบฝึกนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารีบเร่งตัวเองนะครับ ซ้อมทีละนิดทีละหน่อยให้ถนัดไปทีละคอร์ด แล้วก็พอเราได้เล่นได้แบบต่อเนื่องแล้ว มันก็คือทักษะที่จะช่วยให้เรานำเอาไปไว้ฝึกซ้อมให้เกิดเป็นสัญชาตญาณนั่นเองมันถึงจะนำเอาไปปรับใช้ต่อยอดในอนาคตได้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ